โอ้โห นี่ <laughs> เท่าไหร่เนี่ย เช็คหน่อย ต้นนี้อยู่ที่116 ลูก ดกมากครับหนามเขียว ภูเต็ม5 ภู 6 ภู 7 ภูมีนะครับ เอาละครับนี่ก็เดี๋ยวมาเก็บข้อมูลนะครับเดี๋ยววันนี้จะตัดทุเรียนแล้วนะครับ ราคาอยู่ที่320 บาทครับแล้วเป็น A ทุกลูกครับ นี่ครับใช้345มา3 ปีแล้ว เขาเพชร345ครับ สวยทุกลูก นี่กำลังจะมาตัดแล้วครับนะ พอดีเลยโชคดีของเรามาเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะครับต้นนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ100 กว่าลูกครับ140 กว่าลูก สวยมาก นี่นะครับเดี๋ยวมาดูใบกระดุมนะครับ วันนั้นดูใบบ้านพี่หยัดแล้วมาดูบ้านนี่ใบสวยๆนะครับใหญ่เท่ามือนะครับ นี่ใบกระดุมนะ ข้างในนี่100 กว่าเดี๋ยวไปดูนะว่า100เท่าไหร่ตอนแรกไว้200 กว่าเนี่ย นี่ตอนแรก200 กว่านะครับ224ตอนนี้เหลืออยู่ที่160 ลูก นี่ข้างบนนะนี่160 ลูก เดี๋ยวให้พี่สนแพนครับ A ทุกลูกครับมีใส่3 4 5ต้นหนึ่ง6-7 โลนะ พี่สนต้องมาทางนี้ครับ ต้องเดินมาทางนี้ อยู่ฝั่งนี้เยอะ ระวังหัวนะครับ นะเดี๋ยวลองดูนี่ว่าลูกใหญ่ขนาดไหนดูเทียบกับหัว <laughs> ใหญ่นะครับเดี๋ยวลองดูครับเหมือนกันหมดเลยเป็น A หมดเลย320 บาทครับเป็นไงครับ กระดุมชุดแรก นะครับใส่3 4 5ต้นหนึ่ง6-7 โลนะครับไม่มีปุ๋ยเคมีนะครับอันนี้ยืนยันเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเราดูที่ดินได้ครับเดี๋ยวให้ดู ไม่มีปุ๋ยเคมีนะครับไม่มีเม็ดเคมีเร่งสีตัวท้ายสูงไม่มีนะครับ นี่ใช้3 4 5ล้วนๆครับต้นนึง7 โล นะครับไปเดี๋ยวไปดูหลายๆต้น นี่ครับเดี๋ยวให้พี่สนออกมาให้แพนเลยดูครับเนี่ย ไม่มีใบไหม้เลยนะ นี่ให้น้ำไปชั่วโมงนะครับ วันเว้นวัน โอ้โห นี่ <laughs> นี่เท่าไหร่เนี่ย เช็คหน่อย ต้นนี้อยู่ที่116 ลูก ดกมากครับหนามเขียว ภูเต็ม5 ภู 6 ภู 7 ภูมีนะครับ ไม่มีต้นไหน ไม่เบ่งเลยนะ เดี๋ยวเขาจะตัดแล้วครับ ต้นนี้ก็100 กว่าครับ นี่100 กว่านะออกทุกตำแหน่งเลย ไม่มีต้นไหนไม่สวยเลยนะ นี่ครับจะได้กี่ลูกเนี่ย ต้นนี้ ประมาณ153ลบไป19 ลูก ก็อยู่ที่ประมาณ130 กว่าลูกครับ นะ3 4 5ครับอัดเลยครับช่วยได้ นะครับเดี๋ยวให้พี่สนเดินมาทางนี้ฮะดูนี่ครับไอ้คำว่าภูเต็มเป็นยังไง ลูกหนึ่งเนี่ย3 กิโลขึ้นนะ 3-4 กิโลนะนี่เต็มทุกภูครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6เต็มทุกภูเลย นะครับถ้าส่องจากด้านล่างเนี่ยเต็มทุกภูเลย โอ้โห กิ่งนี้4 ลูกนะเดี๋ยวให้พี่สนไล่1 2 3 4 5นะกิ่งนี้5 ลูกนะครับ เนาะ พวงนี่ก็โตนะ เดี๋ยวให้พี่สนเดินมาเนี่ยพวงนี่ก็โต เนี่ยพวง3 ลูกเนี่ย เอหมดเลย นี่พวง3 ลูกนี่เอหมดเลยนะ นี่เอทุกลูกนะ3 พวง3 ลูกเนี่ย นะครับแต่กิ่งนี้ไม่กี่ลูกเนี่ย1 2 3 4 5 5 ลูกแต่ว่าพวงนี้โตทุกลูกเลย นะครับเสมอกันหมดเลยนะ3 โล 4 โลลูกหนึ่งนะครับ ใบดีมากไม่มีไหมเลย โอ้โห ต้นนี้ก็100 กว่าครับ152นี่ก็152 ลูกครับ